ทุกคน
ครับสวัสดีครับผมสมควรสนนรินทร์นะครับประธานสหภาพแรงงานฟูจิตสึนะครับก็ขอแถลงการให้ทราบนะครับว่าวันนี้นายจ้างได้ประกาศปิดงานชั่วคราวนะครับสองวันนะครับเนื่องจากพรุ่งนี้นะครับจะมีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทแรงงานนะครับที่ แรงงานจังหวัดชลบุรีนะครับเวลา เก้าโมงครึ่งนะครับข้อเรียกร้องนะครับของสหภาพแรงงานนะครับตอนนี้เหลือสิบสองข้อนะครับกำลังเจรจากันอยู่นะครับแล้วก็ยังติดประเด็นอีกหลายๆเรื่องนะครับก็คืออย่างเรื่องในส่วนของค่าครองชีพนะครับซึ่งนายจ้างยังไม่ได้ให้คำตอบนะครับในเรื่องของค่าครองชีพที่เราเรียกร้องขอเพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมที่มีอยู่นะครับ ค่าครองชีพนะครับที่เรา ก็ไม่เพียงพอต่อความเป็นอยู่ของลูกจ้างนะครับก็เรียกร้องขอเพิ่มนะครับแต่ทางบริษัทก็ยังไม่ได้ตอบนะครับส่วนกรณีของเงินโบนัสประจำปีนะครับซึ่งเราเรียกร้องไปนะครับ สี่จุดห้า เท่าของฐานเงินเดือนและเงินบวกอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับแล้วก็เรียกร้องเงินพิเศษให้กับสมาชิกสหภาพอีกคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ทางนายจ้างนะครับได้ตอบมาว่าให้โบนัสประจำปีนะครับ สี่จุดสอง เท่าของฐานเงินเดือนแล้วก็บวกอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ในสำหรับเงินพิเศษนะครับไม่มีคำตอบให้นะครับไม่ตอบให้นะครับในส่วนของสมาชิกสหภาพนะครับแล้วก็ในส่วนของการปรับค่าจ้างประจำปีนะครับก็ยังตกลงกันไม่ได้นะครับว่าทั้งตัวเลขสัดส่วนเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัวโควต้านะครับแล้วก็เงินบวกด้วยบวกเกรดนะครับก็ยังไม่สามารถที่จะตกลงกันได้นะครับก็ยังติดในส่วนของกรณีของอถอนคำ ร้องเลิกจ้างคณะกรรมการลูกจ้างด้วยนะครับในวันลบจันเพชรนะครับตรงนี้ก็บริษัทก็ไม่รับพิจารณานะครับ เรื่องของศาลไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ยังเจรจากันอยู่นะครับแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะครับแต่วันนี้นะครับก็ การที่นายจ้างประกาศนะครับออกประกาศมาแล้วก็ให้ลูกจ้างเนี่ยกลับบ้านนะครับตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาทีนะครับแล้วก็ให้กลับบ้านเลยให้รูดบัตรกลับบ้านโดยที่ออกประกาศว่าบริษัทขอปิดงานชั่วคราวนะครับเพราะว่าเขาอ้างว่าการผลิตเนี่ยมีปัญหานะครับก็ถือว่าเขาอ้างว่าบริษัทเนี่ยเสียหายจากกระบวนการผลิตนะครับเพราะว่ามันจะมีอยู่ในช่วงของการพิพาทแรงงานนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ในเมื่อปิดงานแล้วเนี่ยเราก็เลยมาร่วมชุมนุมเพื่อที่จะชี้แจงสถานการณ์ให้สมาชิกทราบนะครับแล้วก็จะได้เข้าใจไปในทิศทางที่ตรงกันนะครับว่าต่อไปสหภาพแรงงานเนี่ยเราจะก้าวเดินไปอย่างไรนะครับเพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จในข้อเรียกร้องในครั้งนี้นะครับก็ขอรายงานสถานการณ์เบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ